เล่าชีวิตในโรงเรียนเตรียมทหารให้ฟังหน่อยครับคือที่ถามไม่ใช่อะไรครับตอนนี้เนี่ยมันมีหนังเรื่อง Boots ใน Netflix มันเป็นเรื่องของนาวิกโยธินนะครับลองไปดูนะครับนั่นแหละเขาเป็นเขาเป็นกระเทยเขาเป็นเกย์แล้วเขาก็ไปอยู่ในนาวิกโยธินแต่ว่าเขาทำได้ดีแล้วตอนนี้ฮิตถล่มทลายคนก็เลยอยากจะรู้ว่าชีวิตในโรงเรียนเตรียมทหารแม่ทัพเนี่ยเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ดีครับไป เขาก็รับน้องเขาไปถึงเขาก็ไปรวมกลุ่มกันกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็แบ่งกลุ่มกันไปรายงานตัวก็ได้ถุงทะเลไม่ได้มีเป้ไม่ได้ถุงทะเลพี่เป็นตชดเอาถุงถุงทะเลเหมือนกับนาวิกโยธินเข้าไป แบกไปให้นักเรียน เกงขาสั้นไป ไม่มีกระเป๋าเท่ๆไม่มี ไปกองอยู่ก็รอเขาเรียกชื่อเรียกอะไรเขามาประกาศว่ารายชื่อมหาลัยบางคนก็ติดแพทย์ติดรัฐศาสตร์จุฬาบ้างติดมีใครที่จะสละสิทธิ์ออกไหมว่าผลประกาศสอบมหาลัยแล้วใครออกก็ออกนายบุญศิลป์นี่ไม่ได้ไปสอบมหาลัยเขาเพราะว่า สอบอันนี้แหละเดียว <laughs> ก็ไม่รู้เพื่อนเขาเลยเขาไม่ไปเขาอยู่นี่เลยสมัยก่อนก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของวัยรุ่นอยู่เตรียมทหาร หลังจากนั้นก็ฝึกที่เตรียมทหารเป็นรุ่นสุดท้ายที่ที่ลุมพินีก่อนที่จะย้ายไปเขานครนายกแล้วก็ฝึกที่นี่ปีหนึ่งเรียนเตรียมทหารปีหนึ่งเสร็จแล้วก็ มาขึ้นเหล่าที่ลาดดำเนินถนนลาดดำเนินนอกเรียนในร้อยอยู่ที่เก่าอยู่ถึงเวลาเขาก็พากันเดินแถวไปไปเรียนหนังสืออีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดตื่นเช้าเพราะว่า ลงนอนกับที่เรียนคนละฝั่งน่าจะเป็นฝั่งทางทางใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ทรงม้าที่โรงเรียนทหารจะมีพิเศษอย่างว่าหลังเรียนไปแล้วก็ไปฝึกทหารมันเหมือนกับฝึกหลักสูตรทหารใหม่ก่อนที่เราจบมาต้องไปฝึกเขาต้องจบหลักสูตรนี้ก่อนเสียสัปดาห์ซ้ายหันขวาหันท่าอาวุธมีกี่ท่าอะไรเรียนหมดท่าหมอบยุทธวิธีพื้นเบื้องต้นแล้วกลางคืนก็มีพิเศษหน่อย พี่ๆน้องๆก็รับน้องกัน อยู่กันไปตามภาษาวัยรุ่นอยู่ด้วยกันแกล้งกันทุกรูปแบบเพื่อเพื่อให้น้องมีความอดทนมีความพร้อมถ้าจบไปเป็นทหารแล้วคุณต้องต้องเจอแรงกระแทกหลายอย่างทนความหิวได้ทนความเหนื่อยได้เหนื่อยโดยการถูกกลั่นแกล้งคือจะต้องทำไงได้ให้เด็กเด็กพวกนี้อดทนกว่ากว่าผู้ใต้บัญชาทุกระดับที่คุณไปปกครอง คุณจะต้องฝึกฝึกหนักกว่ากว่านักเรียนนักเรียนในสิบ ฝึกหนักกว่าน้องๆพลทหาร เพราะคุณจะไปปกครองเขาเพราะฉะนั้นถูกแกล้งแกล้งสารพัดบางคืนก็ได้นอนชั่วโมงหนึ่งแล้วไปเรียนหนังสือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยบางสัปดาห์ไม่ได้อาบน้ำเลยฟันก็ไม่ได้แปรงเลยทั้งสัปดาห์บางทีไปอาบน้ำเอานัก นักเรียนมาอาบน้ำโอ้เย็นดีเอาถูสบู่ทำพร้อมกันนะให้ทุกคนพร้อมกัน ทำสระผมเอาพอก่อนพอก่อนไอ้มันเปลืองยาสระผมเปลืองน้ำอ่ะที่จะล้างเอาไปสักเนี้ยไปนอน สบู่ก็เต็มตัวแฟซ่าก็เต็มหัวไปนอนแล้วก็แปรงที่ฟันก็ยังไม่ได้แปรงนอนแล้วตื่นขึ้นมาตีสองไปหาเรื่องว่า <laughs> นักเรียนมีคนบอกห้ามมาเข้าห้องน้ำก็มีคนแอบมาเข้าห้องน้ำไปดูดิลายลายลายเดินเนี่ย เอาแป้งไปเนี่ยเห็นมีคนนอก ครูห้ามทุกคนมาเข้าห้องน้ำรับผิดชอบร่วมกันก็ซ่อมอยู่นะพอตื่นเช้าก็นอนชั่วโมงหนึ่งไปเรียนหนังสือ
ห้ามเข้าห้องน้ำนี่เลยครับห้ามเข้าไปอาบน้ำหรือว่าข้ามเข้าไปขับถ่าย
ช่วงช่วงนี้ห้ามเข้าห้องน้ำคือเขาเขาจะหาเรื่องเขาจะแกล้งแกล้งเด็กจริงๆก็ไม่มีใครมาเข้าหรอกครับรุ่นพี่นั่นแหละแกล้งว่ามีคนเข้าโดยเอาแป้งไปโรยแล้วตัวเองเดินแล้วมาลงมาลงรุ่นน้อง แล้วก็มาสู้ซิบใครวะใครเข้าวะ มันก็แกล้งกันคือหมายถึงว่าเป็นเกมที่จะทำให้เด็กอดหลับอดนอนแล้วไปเรียนหนังสือให้ได้กลับมาก็ซ่อมอีกไม่ต้องอาบน้ำอาทิตย์หนึ่งทำได้ไหมอยู่ได้ไหม บางทีผื่นก็ขึ้นตามหลังบางทีก็ เหม็นปากนี่ครูผู้หญิงเข้ามาในห้องเรียนนี่สอนแทบไม่ได้
อืม
พวกเธอไปทำอะไรมาทำไมเหม็นจังเวลาเดินเดินแถวจาก จากลาดดำเนินมาอีกฝั่งหนึ่ง ชั้นห้าสี่สามสองหนึ่งไล่ไปชั้นห้าเนี่ยจะหอมมากพวกจะจบไปเป็นนายทหาร รูปหล่อ สี่สามสองหนึ่งก็หอมไปเรื่อยพอไปถึงชั้นหนึ่งชาวบ้านปิดปากมันเหม็น เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ถูกซ่อมตลอดแล้วก็ผู้คนบางคนทนไม่ได้ก็ วิ่งหนีขึ้นรถเมล์ไปเลยหายไปเลยไม่มาเรียน
คือใช้ระบบคัดคนที่สภาพจิตใจทนไม่ไหวให้ออกไปโดยอัตโนมัติ
ให้ออกไปโดยโดยพฤตินัย
เยอะไหมครับแม่ทัพ
เยอะครับหลายหลายหลายคนออกไปบางทีก็ไปเรียนต่อเมืองนอกบางทีหนีไปเลยเพราะว่า
อืม
คือบางทีเขาทนแรงกดดันนี้ไม่ได้
แล้วสภาพจิตใจของท่านแม่ทัพณตอนนั้นล่ะครับเรารู้สึกหดหู่รู้สึกทำไมเราต้องมาทนอะไรอย่างนี้ไหมทางอย่างนั้นนะครับ
ก็คิดนิดนึงแต่ว่าพอนั้นมาเฮ้ยเราก็ลำบากมานี่ เราทนไม่ได้เพื่อนกูทั้งหลายเขาก็ยังอยู่กันได้นี่หว่ากูก็ลำบากมาหาปูหาปลาหาเขียดมาก็ สู้แล้ววะ
แล้วจากชีวิตที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วมาอยู่ในในกทมถูกไหมครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับส่วนอยู่กทมก็อยู่ในโรงเรียนอยู่แล้ว
อืม
เสาร์อาทิตย์ถึงได้ออก
อืม
เสาร์อาทิตย์ก็ปล่อยพักกลับไปอยู่กับบ้านญาติบ้านคุณนาบ้าง
อืม
ที่อยู่แถวลาดพร้าวแถวอะไรก็ เสร็จแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็กลับเข้าโรงเรียนซ่อมต่อ ส่วนใหญ่เรียนที่กรุงเทพตอนนั้นอยู่ปีสองของเรียนในร้อยเนี่ยเป็นปีต่ำสุด
อือฮึ
จะถูกซ่อม
อือฮึ
เพื่อเพื่อ สร้างสร้างในหาร เด็กๆกดดันทุกรูปแบบให้เขา อดทนให้ได้
นอกจากครูฝึกแล้วก็เป็นรุ่นพี่มากดดันรุ่นน้องด้วยไหมครับเหมือนกัน
ส่วนจะเป็นรุ่นพี่เขาปกครองด้วยไม่ไม่มีครูฝึกรุ่นพี่ปกครองน้องเองชั้นห้า
อ๋อ
เขาเรียกว่านักเรียนคอมแมน
แล้วพอแม่ทัพกุ้งได้เป็นรุ่นพี่เนี่ยแม่ทัพกุ้ง กดดันรุ่นน้องยังไงมั่ง
เพื่อนก็ให้เลือกได้เป็นนักเรียนคอมแมนเป็นหัวหน้ากองร้อยเราก็ปกครองเพื่อนด้วยปกครองน้องชั้นสี่สาม สอง หนึ่งในตึกหนึ่งเราเราก็จะดูแลเขาก็ความรู้สึกว่า ไม่เคยซ่อมรุ่นน้องเลย สงสารมันบางทีก็เป็นหน้าที่ให้เพื่อนผู้หมู่หัวหน้าหมู่อะไรซ่อมไปเป็นหัวหน้ากองร้อยที่ใจดี
อืมอืม
ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์ไม่ค่อยกลับบ้านว่าไม่รู้จะกลับไปไหนบ้านอยู่อุดรก็ไปถึงก็กลับมาเสาร์อาทิตย์มันไม่พอ
ครับ
ก็แวบเข้าเข้ากรุงเทพอย่างเงี้ยอยู่นครนายกครับก็ซ่อมก็พัฒนากองร้อยปลูกต้นไม้ปลูกอะไร สาเหตุที่ให้เพื่อนมันแคนดิเดต เป็นนักเรียนคอมแมนเพราะว่าเพื่อนบอกว่านิสัยดีเขาไม่เคยไม่เคยได้กลับบ้านกลับไม่ได้มันไกลอยู่แต่ในโรงเรียน <laughs> เพื่อนก็เลยให้เป็นนักเรียนปกครองสงสารเด็กๆปีหนึ่งปีสองไม่ค่อยได้ซ่อมเขาเพราะว่ามีแต่เพื่อนลอยไปซ่อม <laughs> เราไม่ค่อยก็บอกเตือนกันเฮ้ยอย่าไปทำน้องมันมากมันเหนื่อยให้มันเดินอ่านหนังสืออะไรเงี้ยแต่คนโหดก็มี มันเป็นเป็นนิสัยของรุ่นพี่เขาเป็นอย่างเงี้ยทุกรุ่นทุกปีแต่ละรุ่นจะมีคนโหดจะมีคนใจดีส่วนผมเนี่ยจะเป็นฝ่ายใจดีมากกว่า
ก็เลยเป็นที่นิยมของรุ่นน้องทั้งหลาย
ครับน้องๆมันก็รักเพราะว่าแต่จริงๆอ่ะมันต้องมีคนโหดเพราะว่าน้องอ่ะไม่มีคนมันจะไม่มีคนฝึกน้องมัน
นะครับ
นี่ฮะชีวิตในในโรงเรียนทหารก็มันทำไงก็ได้ให้เขามีความอดทนทั้งร่างกายและจิตใจออกมาปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ในสนามรบเนี่ยคุณจะต้องนิ่งนะคุณจะต้องอดทนอยู่กับลูกน้องคุณต้องอยู่ให้ได้อยู่กับไม่ได้อาบน้ำอย่างเงี้ยคุณต้องอยู่ให้ได้ไม่ได้นอนนี้เข้าเวรยามคุณต้องอยู่ให้ได้เขาถึงมีหลักสูตรเสริมไปหลักสูตรจู่โจมหลักสูตรโดดร่มทดสอบจิตใจอย่างเงี้ยครับ
หลักสูตรอะไรที่ยากที่สุดในความคิดของแม่ทัพกุ้งฮะ
นี่เป็นจู่โจมครับจู่โจมนี่ก็เป็นหลักสูตรระยะยาวสิบเอ็ดสัปดาห์ฝึกผู้นำหน่วยทหารขนาดเล็กผู้นำหน่วยทหารขนาดเล็กที่จะเป็นผู้หมวดปืนเล็กเพราะคุณต้องเดินอะไรก็ต้องเดินไปก่อน <laughs> เดินไปเรื่อยมันมีภาคป่าภูเขาภาคทะเลภาคที่ตั้งภาคทะเลเนี่ยถ้าคุณเรือเรือเดินสมุทรล่มเนี่ยคุณไปอยู่ติดเกาะคุณทำไงถึงจะ ใช้ชีวิตได้เมื่อคุณไปรบป่าภูเขาทำไงถึงจะดำรงชีพได้คุณต้องเดินขึ้นนะลงเนินขึ้นเดินลงเนินคือกางเกงในไม่ได้ใส่เลยว่างั้นเถอะมันใส่ไม่ได้เพราะมันต้องอยู่อย่างนั้นตลอดสิบเอ็ดสัปดาห์ ฝึกการเข้าไปบัติต่อที่หมายแล้วก็การเข้ารบเวลากลางคืน ไปซุ่มเวลากลางคืนอะไรต่างๆเป็นหลักสูตรเขาเสือขับดาบที่ว่า เป็นหลักสูตรหลักของของทหารราบ
ถามตลกตลกนะครับรบกลางคืนเนี่ยทหารกลัวผีไหม
อ๋อขึ้นอยู่กับคนนะฮะขึ้นอยู่กับคน แต่ก็บางคนก็มีนะแต่ส่วนใหญ่เขาก็เขาต้องถูกฝึกมาคือเรามีปืนยังไงก็ไม่กลัวครับ
คนน่ากลัวกว่าผีนะครับโอเค
ก็ ผีมาก็ใช้ปืนเนี่ยยิงเหมือนกัน <laughs> ไม่มีหรอกครับไม่มีแค่ เรามีปืนเนี่ยต้องต้องอดทนต้องนิ่งต้องจะต้องทำให้ข้าศึกไม่เห็นเรา เห็นทีนึงก็ใกล้ถึงตัวแล้วอย่างเงี้ย
เราพูดถึงว่าตอนนี้จบโรงเรียนทหารละตัวตนที่เราจบมากับตัวตนที่เราก่อนที่จะเข้าไปอ่ะแม่ทัพกุ้งรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน
ตอนที่เขาจะเข้าเตรียมทหารไม่รู้เรื่องอะไรเลยเป็นเด็กบ้านนอกซื่อบื้อซื่อบื้อก็ไม่รู้เรื่องอะไรหินปูนก็ไม่เคยขูด ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุสิบแปดปีแม่ไม่เคยพาไปเช็คร่างกายอะไรเลยพอเข้าไปก็กองทัพก็จับตรวจสุขภาพหมดตรวจพยาธิทุกชนิดในร่างกายขูดหินปูนพอเข้าไปเขาฝึกซ้ายหันขวาฝึกความมีวินัยและความเป็นผู้นำพอจบออกมาจากชั้นห้ามาเนี่ยนำหน่วยได้เลยคุณจะต้องไปพูดต่อหน้าแถวน้องๆพลทหารให้ได้จบใหม่เขาจะให้ผู้หมวดจบใหม่ไปฝึกทหารใหม่ ทุกคนก่อนเพราะว่าอย่างน้อยก็ไปฝึกต่อหน้าแถวทหารมีลูกน้องที่ใกล้ชิดคือครูฝึกมีมีพ่อจ่ามีผู้หมู่สิบเอกเป็นลูกน้องผู้หมวดพอพ่อจ่าเขาอยู่เก๋ามานานแล้วหน่วยนี้เก๋ามานานแล้วผู้หมวดใหม่ก็ต้องไปเรียนรู้กับเขาแล้วก็ไปเรียนรู้การเข้าเวรยามแล้วก็ไปเรียนรู้ในการพูดหน้าแถวจบมามันจะแตกต่างกับที่เราเข้าไปโดยสิ้นเชิง คุณจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีลักษณะความเป็นผู้นำแล้วก็การเดินการอะไรมันจะเปลี่ยนไปเขาฝึกเดิน นั่งขัดหลังกินข้าวมึงอย่าตัวงอนะอย่ากองแข็งเวลายืนมึงต้องยืนตรง ขึ้นรถเมล์มึงก็ยืนตรง มึงอย่าไปกองแข็งอย่าไปสะเงาะสะแงะอะไรมันไม่สง่าเครื่องแบบที่มึงใส่ต้อง ต้องดูดีศักดิ์ศรีของทหารไทยพี่เขาจะสอนมาอย่างนั้น
เขาบอกว่าเนี่ยนักเรียนเตรียมทหารเนี่ยจบมาเนี่ย smart สาวๆมองเนี่ยพอเราเรารู้สึกอย่างนั้นแล้วไหมพอเราจบมาแล้วใส่เครื่องแบบหรือว่าเวลาเราเดินกลับไปที่หน่วยอะไรเงี้ย
มองตั้งแต่เป็นนักเรียนแล้วครับ
เนี่ย <laughs> สาวๆนิยมคนในเครื่องแบบถูกไหมฮะสาวไทยเนี่ย
ใช่ครับ ครับก็มีก็เป็นที่หมั่นไส้ของหนุ่มๆด้วยครับ เป็นที่หมั่นไส้ด้วย
อ่า
แต่แต่ก็เป็นเรื่องที่ที่สร้างวินัยของทหารไทยผู้บังคับหน่วยระดับเล็กที่สุดระดับหมวดนี่จะต้องสร้างให้น้องๆเหล่านี้เขาเป็นตัวอย่างที่ดีกับ กำลังพลในกองทัพให้ให้เป็นตัวอย่างแก่น้องพลทหารแก่น้องในสิบบุคลิกต่างๆต้องมีอันนี้คือสิ่งที่โรงเรียนนายทหารต้องสร้างและให้เขามีความรักชาติศาสนามหากษัตริย์